ฮัลโหล <laughs> นั่งก่อนเลยนั่งก่อนเลยนั่งก่อนเลย อ่ะแน่นอนฉันเตรียมมาแล้ว นี่ ใช้แบบจะหมดแล้วว่าฉันชอบที่มันเป็นแบบสติ๊กแบบเนี้ย ถ้าแกชอบนะ ดูสิ เห็นไหม เนื้อมันแบบ ดูสิ เห็นไหม ทำให้ผิวเราดู glow แล้วก็ ดูดีอ่ะ แล้วมันกันแดดได้ดีด้วย ไม่เหนียวเหนอะหนะนะ <laughs> ฉันก็แทบจะโฆษณาทุกอย่างแล้วเนี่ย ลงไปก่อนนะ หลับตาสิจ๊ะ เอาสิจ๊ะ อืม